ทุกวันพระเรากับแม่จะมาไหว้สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อเป็นสิริมงคล เพราะเราเป็นคนที่นี่ท้องถิ่นนี้ แล้วก็พยายามจะมาไหว้ท่านเป็นประจำ จุดธูปจุดเทียนต้องระวังนะเพื่อนๆ อยู่ใกล้ผู้ใหญ่เอาไว้อย่าอยู่ห่าง ขอไหว้พระขอพรก่อนนะ ท่องนะโมสามจบแล้วบทสวดตามเลย อธิษฐานขอพรก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปติดทองกันนะ องค์พ่อสมเด็จสง่างามมากจริงๆ กับไหว้บูชาพร้อมแขวนพวงมาลัย แม่เราจะซื้อพวงมาลัยใหม่ๆทุกครั้งเลย ขอปิดทองก่อนนะเพื่อนๆ ปิดที่ฐาน อากาศร้อนมาก ทองละลายหมดแล้ว เราชอบเอามือจิ้มที่แผ่นทอง แล้วเอาทองมาแปะที่หน้าผาก พี่ร้อยแก้วแนะนำเรามา แปะหน้าผากไปหนึ่งที ขยี้ขยี้นิดหน่อย รู้สึกเป็นสิริมงคลมากเพื่อน